ฝนตกนะครับทีไรนะครับปวดหัวทุกทีนะครับเพราะหลังคาน้ำรั่วนะครับวันนี้นะครับจะพาไปชมการแก้ไขปัญหานะครับแบบทีเดียวจบไม่ต้องนอนกลุ้มใจอีกแล้วนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
งานนี้นะครับเราใช้แผ่นปิดหลังคา SuperSeal นะครับผมงานนี้เป็นการซีลหลังคานะครับทั้งหลังคาเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยน้ำนะครับที่เราสงสัยว่าจะเล็ดลอดนะครับตาม flashing ก็ตามนะครับตามรอยต่อก็ตามนะครับหรือตามซิลิโคนที่เรายิงไว้นะครับหมดปัญหาแน่นอนครับเพราะตัวนี้เราทำการซีลทั้งหลังคาครับข้อดีของแผ่นตัวนี้นะครับนอกจากช่วยกันน้ำนะครับช่วยซีลทั้งหลังคาแล้วนะครับยังช่วยลดความร้อนนะครับเพราะตัวมันมีความหนานะฮะจะทำให้ความร้อนนะครับผ่านได้ยากนะครับนอกจากนี้ด้านบนนะครับถ้าเลือกแบบสีเงินนะครับจะมีคุณสมบัติสะท้อนความร้อนสะท้อนแสง UV ด้วยนะครับและอย่างที่กล่าวไปครับว่าตัวมันหนาเป็นฉนวนนะครับฉะนั้นเวลาฝนตกนะครับก็จะเงียบขึ้นกว่าเดิมนะครับ
นี่นะครับเวลาเราปิดนะครับ เนี่ยฮะเราปิดด้านข้างเข้ามาได้เลยปิดด้านข้างมาหมดเลยนะครับเหมือนเป็น flashing ด้วยนะครับแล้วเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดนะครับฉะนั้นเนี่ยหมดปัญหาน้ำรั่วซึมนะครับ นะฮะ แผ่นปิดหลังคา SuperSeal ตาคอนแมนนะครับพอปิดตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับบอกเลยนะครับว่า หมดปัญหาการรั่วซึมนะครับและลดความร้อนที่ถ่ายลงสู่ห้องข้างล่างนะครับแล้วก็ลดเสียงขณะฝนตกนะครับบางทีนะครับคุยงานกันไม่รู้เรื่องนะครับดูทีวีไม่รู้เรื่องเลยฝนตกดังๆนะครับติดแผ่นตัวนี้เข้าไปนะครับบอกเลยว่าเงียบขึ้นเยอะมากนะครับและลดความร้อนนะครับและ
ใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้ครับ